หน่วย ห้องเรียนแสนสนุก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเด็ก
ครูนาอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
ครูจิ๊บอนุบาลสองทับสองค่ะ
ครูแพรอนุบาลสองทับสามค่ะ
ๆครูวันอนุบาลสองทับสี่ค่ะ
แล้ววันนี้เราก็มาเรียนกันในหน่วยอะไรคะครูจิ๊บ
ห้องเรียนแสนสนุกค่ะ
เด็กๆทราบไหมคะ ว่าที่สัญลักษณ์ที่คุณครูให้ไปเนี่ยเป็นรูปสัตว์ต่างๆ คืออะไรคะ เก่งมากเลยค่ะ คือสัญลักษณ์ประจำตัวของเด็กๆไงคะ
เดี๋ยวเราลองมาดูกันดีกว่านะคะ ว่าสัญลักษณ์ของเด็กๆ มีรูปอะไรกันบ้าง เด็กๆจำสัญลักษณ์ของตัวเองได้หรือยังคะ ไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ม้าน้ำ ฉลาม กระรอก กุ้ง เสือ และสิงโตค่ะ เป็ด กบ ช้าง ผีเสื้อ กระต่าย แพนด้า หอยทากค่ะ วาฬ ปู แมว ไก่ นก หมู และม้าค่ะ เรือ นาฬิกา กระเป๋า ลูกบอล บอลลูน รถบรรทุกโคมไฟและพัดค่ะ กล้วย สับปะรด แครอท ข้าวโพด ชมพู่ มังคุด สตรอเบอรี่ค่ะ เป็นยังไงคะ เด็กๆ ได้รับสัญลักษณ์อะไรจากครูประจำชั้นคะ สัญลักษณ์ที่เด็กๆ ได้รับจากครูประจำชั้น จะปรากฏอยู่ในของใช้ส่วนตัวของเด็กๆ เช่น กระเป๋านักเรียน รองเท้านักเรียน ชุดที่นอน ผ้ากันเปื้อน กล่องสี แก้วน้ำ แปรงสีฟัน เพื่อให้เด็กๆ จำสิ่งของของตนเองได้ จะได้ไม่หยิบสลับกับเพื่อนยังไงล่ะคะ
สำหรับวันนี้นะคะเด็กๆก็ได้เรียนรู้เรื่องห้องเรียนแสนสนุกกันไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ
ใส่แมส
ล้างมือบ่อยๆ สำหรับวันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเด็กๆ สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย